แฟนที่เคารพพบและสัมผัสกับบทบาทการแสดง ของพระเอกดีพระเอกดัง จากจังหวัดราชบุรีครับ พระเอก ยิ่งรักอารีพร หรือน้องเบียร์ ด้านหน้าเวทีในช่วงนี้ครับออกรับใช้ท่านผู้ชม ชาวท่าเรือ วันนี้ให้เกียรติมา ร่วมทำการแสดงกับน้องเบิร์ด Khomkhai รับบทบาทเป็น จอมกษัตริย์ชัยสิทธิ์ ชมเวลาการได้รำของน้องเบียร์ยิ่งรักอารีพรในช่วงนี้ครับ
เทวี ได้ โจทย์ รับบทเป็นเจ้า ผมเคยให้ เรา มาเล่น พี่เบิร์ดเขาหา ผมจึงไม่เห็น นั่งอยู่ เป็นเกณฑ์ไกลๆณแผ่นดินทอง ผู้ของประเทศเสวย นิเวศเวียงวัง มีจิตไม่ตี ที่ตั้ง ศักดิ์ศรี สว่างสวัย ไม่ปล่อยให้ย้วย ช่วยพยุง ชาวราชเรืองรุ่ง วิไล
ด้านหน้าเวทีครับพบกับพระเอกน้องเบียร์ยิ่งรักอารีพร รับบทบาทเป็นองค์กษัตริย์ชัยสิทธิ์